เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับรถคันนี้ครับแล้วก็ไอเทมชุดวันสงกรานต์นะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าสะสมนะไปดูกันครับ ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัยเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกงล้อมหาสนุกที่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ หลายคนคงรู้แหละว่ามันต้องใช้ประมาณหลายพันแมวนะครับที่จะได้ไอเทมพวกนี้มานะฮะ การ์ดบอสก็จะเป็นซีดครับที่ซันอยากได้นะแต่ว่าโอ้โหใช้ตั้งสิบสองเหรียญนะฮะ แล้วก็อื่นๆก็เฉยๆนะครับ โกเลมก็ถ้าใครมีเอ่อ relic ตีมนุษย์นะครับก็ใช้โกเลมแทน แล้วก็การ์ดอาชีพนะครับถ้าใครยังไม่มีก็ซื้อไปละกันเห็นว่าจะมีทำดาวไว้นะ แต่ซันจะมาเอารถ ATV ครับนี่ นะฮะ คืออยากได้มาตั้งนานแล้วนะครับ คือเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เขามีโฆษณาว่ารถ ATV จะเข้ามานะฮะ ซึ่งถามว่ามันจะเลยวันสงกรานต์แล้วไหม ก็ น่าจะเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้วนะวันสุดท้าย เออแต่เราก็ ควรมีไว้ครับเอาไว้เล่นในปีถัดๆไปได้นะหรือว่าเอ่ออาจจะเอามาจัดกิจกรรมเป็นวันไหลแทนนะครับใน ROM นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเราลองสุ่มกันนะครับตอนนี้มี สองพันสองร้อย แมวนะครับดูซิว่า จะได้รถ ATV นะฮะต้องเสียกี่แมวนะครับ ขั้นแรกกดฟรีก่อนทีนึงนะครับศูนย์แมวหนึ่งรอบ ไป อ่าได้เกลือนะครับต่อไปเราก็จะกดนี่ฮะสิบสองแมวนะครับเพื่อให้มันไม่เปลี่ยนกระดานนะฮะเพราะเราจะเอารถ ATV นะครับ ไปครับ สิบสองคอย เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คือ ถ้าคิดว่าจะเอานะเพื่อนๆตีต่ำๆไปเลย หนึ่งพัน แมวนะครับ อืมแต่ถ้าเกิดคิดมากหวังว่าจะได้ก่อน หนึ่งพัน แมว ซันว่าเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยน้อยมากนะครับจากที่ซันเล่นไอ้กงล้อมหาสนุกที่ไม่สนุกมานะครับ เคยได้ประมาณหกร้อยแมวอ่ะเออได้ของ เอ่อพิเศษอันนึงนะครับ แต่เท่าที่เล่นมาทุกครั้งนะครับที่ซันจะเอาเป็นการ์ดอาชีพเนี่ย ก็พันแมวตลอดเลยนะครับ มันไม่ลด หรือว่าปลานีเราเลยนะ เออไม่รู้ว่ามัน จับรอบเราหรือเปล่านะว่าเฮ้ยนี่มันมีกำลังนะฮะ เอาเต็มแม็กตลอดนะครับ อืม แต่ก็อย่างว่าละครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนเกมไปในตัวนะครับเขาก็ต้องเสียค่าออกแบบค่านู่นนี่นั่นนะครับยังไงก็ ถ้าอยากได้ก็ต้องยอมนะครับ เพราะมันสวยนะฮะ โอ้โห ทีละ สี่สิบแปด แมวนะเพื่อนๆ อื้อหือ โอ้โห สี่สิบแปด แมว ก่อนจะกดเนี่ยยังไงก็พยายามดูไว้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าแมวในส่วนการันตีอันล่างเนี่ยมันจะทวีคูณขึ้นเรื่อยนะ อย่างตอนนี้ เก้าสิบหก นะครับ ก็แสดงว่ามันใกล้จะออกแล้วนะ อืม เพราะว่ามันการันตีไว้ไงว่าเห็นไหม พันแมวเป๊ะเลยเพื่อนๆ นะครับ จาก สองพันสองร้อย เหลือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อื้อหือ มัน เอาสุดจริงๆนะครับ ยังไงก็ถ้าอยากได้อย่าต่ำกว่าพันแมวนะครับ ไม่งั้นจะหงุดหงิดเปล่าๆนะครับ ถ้าใครยังไม่มีร้านเติมเกมก็ฝากร้าน Pay to Win ไปด้วยละกันนะครับ อ่า ได้รถ ATV มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวความสวยงามให้ดูนะครับว่า คุ้มค่ากับการสะสมหรือไม่นะฮะ อ่า ได้ปลดเป็น Move Speed หนึ่งนะครับ อืม แต่เกิดใครไม่อยากสุ่มอันนี้ก็รอไปดึงใน Exchange เอาละกันนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่า น่าจะมีคนแย่งดึงเยอะนะครับ อืม อันนี้ก็กดฟรีอีกสองทีนะครับ เพราะวันหนึ่งเนี่ยมันให้เรากดฟรีสามทีนะ อ่า เดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับ นี่นะฮะ อ่า เดี๋ยวลองขี่ไปลงดันดูนะครับ เป็นไง โอ้โห ใช้ได้นะเพื่อนๆ คือนอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์ที่ ROM มันเอาเข้ามาแล้วนะครับ ที่มันเป็น เอ่อ เวสป้าใช่ไหม ในวันสงกรานต์นะครับ สันว่ารถ ATV เนี่ยมันก็คือ หนึ่งในไอเทมที่ เป็นสัตว์ขี่ตัวใหม่ละกัน อืม ถ้า RO เอ่อ เจ้าอื่นๆเนี่ยอาจจะมีเยอะแล้วนะครับ ไอ้พวก สัตว์ขี่แปลกๆแบบที่เป็นรถอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ ROM รู้สึกเหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็นอันแรกนะครับ ที่เป็นรถนะ อืม เพราะว่าก็จะเป็นพวกมอไซค์ พวกสัตว์ขี่ที่เป็นสัตว์มากกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถเลย อืม มันก็เท่ดีนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็จะมารีวิวชุดสงกรานต์อื่นๆนะครับ ว่าเดือนเมษามีอะไรบ้างนะฮะ อ่า มาที่กล่องนี้ครับ ยี่สิบห้า แมวนะ ถ้าสุ่มแล้วเราก็จะมีโอกาสได้ชุดสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นแฟร์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ นี่นะครับ แฟร์เปอร์เซ็นต์ ถามว่าสุ่มไหม เดี๋ยวซันจะสุ่มพอหอมปากหอมคอให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าซันแค่อยากจะเก็บ ไอ้พวกเนี่ย กาชาชิ้นเล็กๆนะครับ ให้มันครบๆ อืม ส่วนหลังยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวก็สะสมไปหางก็ยังไม่มีนะ เพราะว่าที่มันให้ตั๋วฟรีมาเนี่ย มันก็จะสามารถสุ่มไอ้พวกของชิ้นเล็กๆเนี่ยได้หนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนกล่องล่างครับ กล่องล่างก็คือเป็น เอ่อ สัตว์ขี่เก่านะครับ ก็คือเวสป้านะฮะ ซึ่งซันก็ยังไม่มีนะ อยากได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูจาก ทรงแล้ว น่าจะยาก แล้วก็ชุดอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ชุดกาชาเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเป็นชุดบวก เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะ ส่วนกาชาชิ้นเล็กถ้ามีก็ดีนะ แต่ซันว่า เอ่อ กล่องใหม่ๆเนี่ย มันให้ชิ้นกาชาเล็กๆสวยกว่านะ ส่วนไอ้เล็กซันไม่ค่อยชอบอ่ะ อืม ถ้าจะสุ่มนะครับ ซันแนะนำว่าสุ่มให้ได้นี่ครับ บัตรบวกสิบสองนะ เราเอาไปบวกส่วนอาวุธนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ บัตรบวกสิบสองเนี่ย เติมไปเลย หกสิบกล่อง แต่ซันไม่ไหวไง ซันเอาแค่สิบกล่องพอนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าสิบกล่อง เราจะฟลุกไหม มาแล้วครับ ภาพ นี่ฮะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ถือว่าได้ชิ้นเล็ก เราไม่ซ้ำเลยนะ ได้แว่นกับหางมานะครับ เออ อ่า ได้ปลาห้าสิบตัวนะครับ ปลาเนี่ยเราสามารถเอาไปขายได้นะครับ ไปขายในร้านค้าเนี่ย อืม เนี่ย แล้วก็เอาบัตรฟรีแลกนะครับ เราก็จะได้ชิ้นเล็กครบ ใส่หมวกเจี๊ยบก็น่ารักดีนะเพื่อนๆ ของตู้ตั๋วฟ้านะครับ มันก็เอามาเป็นชุดสงกรานต์ได้เหมือนกันเนี่ย พอดูรวมๆแล้ว มันก็มีเสน่ห์อยู่นะเพื่อนๆ อืม เป็นไง ใส่หมวกเจี๊ยบนะครับ แล้วก็แว่นเป็นจากกล่องนะครับ แล้วก็ชุดเนี่ยเป็นชุดสงกรานต์อันเก่านะ ส่วนรถก็เป็นรถ เอ ที วี นะครับ นี่ เท่ากับว่าเดือนนี้เนี่ย ใครอยากได้พวกไอเทมของวันสงกรานต์เนี่ย ก็ ควรมีสะสมไว้ละกันนะครับ ถ้าใครชอบแนวสไตล์ไทยๆนะ เออ ไม่อยากได้เป็นชุดแบบชุดจีน ชุด เอ่อ ราชวงศ์อะไรเงี้ยนะฮะ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าสะสมเหมือนกันนะฮะ ซันก็จัดมาแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะจัดหรือไม่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ